มีคำถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับสำหรับลูกค้านะที่ติดเครดิตบูโรปัจจุบันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัตรเครดิต เรื่องรถยนต์นะครับ เรื่องบ้านต่างๆนะครับ มีคำถามเข้ามาเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีคำตอบให้กับทุกท่านแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์มือสองแต่ติดเครดิตบูโรนะครับฟังทางนี้ 3 สิ่งนะครับที่ท่านต้องเตรียมตัวนะครับที่จะออกรถคือ 1 ครับต้องมีเงินดาวน์นะครับอย่างน้อย 30% ของราคารถที่เราดูไว้นะครับ2นะครับต้องมีอะไรผู้ค้ำประกันคนค้ำประกันดีๆเลยนะครับเป็นเจ้าบ้านมีโฉนดที่ดินยิ่งดีนะฮะแล้วก็ 3 ก็คือไฟแนนซ์เขาจะดูเรื่องอะไรเรื่องรายได้อาชีพปัจจุบันของท่านนะครับถ้าท่านปัจจุบันมี 3 สิ่งนี้นะครับทักทายเข้ามานะครับที่เต็นท์ได้เลยนะครับเดี๋ยวทางเต็นท์ผลักดันให้ได้รับรถไปใช้แน่นอนนะครับแล้วพบกันนะครับท่านใดที่กำลังมองหารถมือสองคุณภาพดีนะครับอย่าลืมนะครับ ทีเคออโต้คาร์ 2 จัดให้